สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ ซี เอ็ม Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็อยู่ที่ กาดเมืองใหม่นะครับ หรือว่าตลาดเมืองใหม่นะครับ ตลาดเมืองใหม่ก็ตั้งอยู่ติดกับริมน้ำปิงนะครับ ส่วนด้านขวามือของโอ๊ตนี้จะเป็นกงสุลสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ที่เห็นเจดีย์อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ ก็จะเป็น เจดีย์กิ่วนะครับ หรือว่าเจดีย์ขาวนะครับ อ่าโอ๊ตเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็ซึ่งจะมี list รายการซื้อสินค้านะครับ หรือว่าซื้อผักนะครับ แล้วก็ผลไม้ด้วยนะครับ อ่าที่แม่สั่งแล้วก็จะเอาไปตุนนะคะ ไว้ที่บ้านนะครับ ไว้กินวะหลายๆวันนะครับ ก็ ไปลุยกันเลยนะครับ ด้านในนะครับ ซึ่งตลาดนี้นะครับ ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับว่า ร้านไหน จะมาเวลาไหนนะครับ ก็ มีแบบ list รายการที่จะซื้อของด้วยนะครับ อ่า มีมะม่วงด้วยนะครับ ที่แม่อยากจะ ซื้อไว้นะครับ แต่ว่ามะม่วงเจ้านั้นไม่มีให้ไม่มีให้เลือกเยอะนะครับ โอ้ต้องไปทางด้านหน้านะครับ โซนผลไม้นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับก็จะเป็น อ่าเวลาดึกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ก็จะมีแม่ค้านะครับ แต่ละร้านนะครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะครับ บางร้านก็ขายเฉพาะตอนกลางวันบางร้านก็ขายช่วงตอนเวลากลางคืนนะครับ ส่วนกลางคืนก็จะขายดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีร้านใหญ่ๆนะครับ เป็นร้านอาหารหรือว่าโรงแรมนะครับ ก็จะมาจับจ่ายซื้อของในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ ส่วนเวลาเช้านะคะ เวลาปกติ คนจะเยอะมากเลยนะครับ ตลาดนี้รวมถึง จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็จะมาซื้อที่นี่ด้วยนะครับ อ่าโอจะเอารถจอดไว้ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ เดินไปซื้อนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโอ๊ตได้ลิ้นจี่ไปแล้วนะครับหนึ่งกิโลนะครับ อาจจะเปลือกไม่สวยนะครับ มันแห้งนะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่าแล้วก็หวานด้วยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ดู list รายการว่ามีอะไรบ้างนะครับ